รีวิวภาพยนตร์เรื่อง BALLERINA
Do you like to dance? I know a school where they teach dances. I could take you there if you like. What a pleasure to see you again.
BALLERINA นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่น non-stop คือบอกก่อนว่านี่คือหนังที่เสิร์ฟได้ตรงจุดมาก บอกคนดูแบบไหนให้คนดูแบบนั้น ใครมองหาหนังแอคชั่นที่พูดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บู๊สนั่นจอเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ เป็นหนังที่ค่อนข้างกระชับมากกระชับมากกว่าจักรวาลของจอห์นวิกด้วย แต่เป็นหนังที่ค่อนข้างจะมีเส้นตรงประมาณหนึ่งยึกยือยึกยือนิดหนึ่งความหมายคือ conflict เนี่ยปมความขัดแย้งเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่เอ่อนอกจากย่อยง่ายกระชับแล้วเนี่ย เสน่ห์ความเป็นจอห์นวิกไม่หายไปนะครับผมเชื่อตรงนี้มากว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าตอนดูตัวอย่างแรกๆเนี่ยมั่นใจว่าเอ่อเสน่ห์ของจอห์นวิกเนี่ย บู๊แบบนั้นเนี่ยมันยังมีและผมกลับรู้สึกว่า เขาแตกแขนงได้ดีด้วย ถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกทันทีว่าการบู๊ในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นกันฟูเนี่ยที่เขาบอกนะครับเป็น fighting style เนี่ย มันไม่เหมือนจอห์นวิก มันไม่เหมือนกันเลยนะครับแยกตัวละครได้ดีมากโอเคต่อมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเสิร์ฟความเป็นดราม่าได้ดีด้วยนะครับถึงแม้จะเบาบางน้อยนิดนะไม่ได้ไม่ได้เป็นหนังที่หนังหนังแบบว่าโศกเศร้าขนาดนั้นไม่ได้มีความเศร้าเบอร์เดียวกับจอห์นวิกแต่นักแสดงอย่าง anadearmas เนี่ย เธอเล่นได้ดีมากนะครับพอถึง part ที่เศร้าเนี่ยมันก็เศร้าจริงๆ part บู๊สนั่นเนี่ยตอนแรกที่ดูเนี่ยบอกตรงๆว่ามันจะมีความรู้สึกว่าอ่ะเข้าสู่ช่วงขัดใจก่อนเริ่มกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เริ่มเรื่องเลย ผมรู้สึกว่าถึงแม้เนี่ยน้องเขาจะบู๊ได้ดีมากๆนะครับ แอนนาเนี่ยบู๊ดีมากดีจริงๆนะครับเอ่อท่วงท่าความสวยงามเนี่ยมีถึงแม้หน้าตาสวยๆหวานๆเนี่ยจะมีเนี่ยแต่ว่าพอถึงซีนแอคชั่นหนักแน่น แต่บางจุดเท่านั้นเองที่รู้สึกว่าเช่น อ่ะพูดเลยแล้วกัน ซีนแบบ หักแขนคู่ต่อสู้อะรู้สึกว่ามันหักง่ายไปหน่อยเหมือนหักไม้จิ้มฟันไปหน่อยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยเออถ้าเป็นจอห์นวิกเนี่ยยังจะทำแบบจะเล่นใครสักคนยังใช้แรงมากกว่านี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าในบางช่วงเนี่ยความน่าเชื่อถือเนี่ยมันน้อยนิดหนึ่งหรืออย่างบางอุปกรณ์อย่างเงี้ยอุปกรณ์ที่เอามาสังหารกันเนี่ยมันไม่ใช่มีดไม่ใช่ขวานอะไรแบบเนี้ยไอ้ไอ้พวกนั้นมันมีอยู่แล้วแต่บางอุปกรณ์อย่างเงี้ย ปาไปเข้าหัวของศัตรูเนี่ยโอ้โหมันมันดูง่ายอ่ะง่ายเหมือนแตงโมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ความน่าเชื่อถือในบางฉากรู้สึกเบาบางไปนิดหนึ่งนะครับ แต่อีกความน่าขัดใจหนึ่งผมอยากจะเสริมตรงนี้ กับบางตัวละครเนี่ยที่เขาใส่มาเนี่ยมันมัน มันแล้วเขาต้องการให้ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่ามีปูมหลังเชื่อมโยง กับอะไรบางอย่างผมรู้สึกว่าอันนี้ยัดเยียดไปหน่อย มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนเราไม่ชอบบางอย่างที่เราเจอใน Fast and Furious นะใช่เลยนะครับบางตัวละครรู้สึกว่า เฮ้ยมันดูแบบ ยัดยัดจังเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วความรู้สึกนั้นเนี่ย มันก็สูญเปล่าด้วยอ่าผมพูดได้แค่นี้นะครับว่าตัวละครไหนไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะติดตามหรือว่ารู้สึก Impact อะไรกับตัวละครนั้นด้วยนะครับก็จะเป็นแบบเอออีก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 ส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่า ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะครับสำหรับบางตัวละครโอเคนอกนั้นสิ่งที่ชอบเนี่ย เอ่อถ้าใครมองหาความซับซ้อนแบบจอห์นวิกอาจจะมองว่าเรื่องนี้มันดูง่ายเกินไปเบาบางเกินไปนะครับเอ่อร็อกกี้เชื่อว่าที่คะแนนเนี่ยมันออกมาประมาณเรตติ้ง ไอ เอ็ม ดี บี ณปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า มั้งเกือบหกเนี่ย ก็เข้าใจนะครับว่ามันเบาบางจริงแต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันคือ spin-off นะครับมันคือ spin-off มันคือเอ่อจักรวาลแค่แค่ตัวเล็กๆอ่ะ จากนี้ร็อกกี้จะเล่าเนื้อเรื่องแล้วนะครับเป็นเนื้อเรื่องบางส่วนไม่ได้ spoil ทั้งหมดนะแต่ว่า point ของมันน่ะคืออะไรประเด็นปมขัดแย้งที่ทำให้ตัวละครตัวเนี้ยต้องการที่จะล้างแค้นทำให้เกิดเป็นหนังเรื่องนี้นะครับโอเค จากตัวอย่างเนี่ยตั้งแต่แรกที่ร็อกกี้ดูมันมี sense บางอย่างว่ามันไม่ได้มีโลกนักฆ่าอย่าง Continental อย่างเดียวแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับอีฟมาคาโรเนี่ยเป็นลูกของมือสังหารคนหนึ่งที่อยู่ในเอ่ออีกโลกหนึ่งแล้วกันอีกโลกอีกโลกวงการนักฆ่านะฮะ คราวนี้เนี่ยตัวของพ่อของอีฟมาคาโรเนี่ยเขาต้องการที่จะออกจากวงการละนะครับไม่ต้องการให้ลูกเขาที่เพิ่งเกิดมาใหม่เนี่ย มือแปดเปื้อนเหมือนเขาต่างจากจอห์นวิกตรงที่ว่าจอห์นวิกตอนอยู่เอ่อ Continental เนี่ยต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะไปมีชีวิตกับภรรยาเขาทำได้นะครับวงการนั้นทำได้แต่อันเนี้ย อีกวงการหนึ่งเนี่ยทำไม่ได้นอกจากทำไม่ได้ไม่พอเนี่ยลูกหรือทายาทที่เกิดจากนักฆ่าเนี่ยต้องเข้าร่วมเป็นนักฆ่าต่อโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องถามหาความสมัครใจว่าอยากให้ลูกเข้าร่วมไหมง่ายๆคือเข้าแล้วออกไม่ได้ นะครับก็ แน่นอนแหละในเมื่อคนหนึ่งต้องการให้ลูกตัวเองเนี่ยออกแต่ว่าวงการเนี่ย ไม่อนุญาตคอนฟ lict หนาขนาดเนี้ย การไล่ล่าตามเก็บจึงเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นไปตามคาดสุดท้ายพ่อของอีฟมังคโลโดนเก็บนะฮะ แต่ว่าอีฟเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากวินสตันวินสตันก็คือผู้จัดการโรงแรมนะครับก็คือ The Continental นั่นแหละ นำไปฝากไว้กับโรงละครลุกส์กาโลมาที่เป็นสถานรับเลี้ยงจอห์นวิกนะครับเหมือนจะเป็นโรงละครบัลเล่บางหน้าแต่จริงๆที่เนี่ยคือสถานที่ชุบเลี้ยงบ่มเพาะฝึกปรือนักฆ่าเลยนะครับนักฆ่ากับ Continental เธอก็โตมานะครับแต่ว่าความแค้นฝังหุ่นนะที่พ่อโดนเก็บนะ มันยังติดอยู่ในใจเธออยู่เธอยังอยากจะตามหานะครับและสุดท้ายเธอเนี่ยได้พบกับ เบาะแส จากที่เธอได้ทำภารกิจและวันหนึ่งเธอก็ตัดสินใจที่จะเดินเข้าหาวงการนี้นะครับวงการอีกวงการหนึ่งอะว่างั้นเถอะมีคนเตือนมากมายแล้วนะครับว่าอย่าไปยุ่งกับมันไอ้พวกนี้มันป่าเถื่อนมันมันมันไม่ใช่ผู้ดีมีคลาสแบบเรา ซึ่งตรงนี้ผมชอบนะเพราะว่าอะไร เอ่อถึงแม้นักฆ่าใน Continental จะเป็นนักฆ่าแต่เราจะสัมผัสได้ถึงความ taste ดี ความผู้ดีบางอย่าง แต่กับอีกวงการหนึ่งที่พ่อของอีฟมังคาโลเคยอยู่เนี่ย เขานิยามว่าเขาคือลัทธิ ซึ่งหนัง ทำให้เรารู้สึกว่าพอเขาตัดสลับสู่โลกที่ว่ามันเป็นลัทธิกับโลกของ Continental มันต่างกันจริงเพื่อนๆเรารู้สึกเลยว่ามันเข้าไปในอีกโลกหนึ่งจริงๆนะครับตรงนี้ต้องขอชื่นชมเพราะว่า เอ่อ ในในซีนบางอย่างเนี่ยเราจะมองเห็นเมืองที่สวยงามเหมือนเราดูสแกนดิเนเวียนอยากไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย แต่นั่นคือโลกที่แบบว่าเฮ้ย นั่นคือโลกของนักฆ่านี่หว่านะครับผมชอบตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยหนังของจักรวาลจอห์นวิกเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่า last boss เนี่ย เราไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่เพื่อนๆสังเกตไหม last boss ในจักรวาลของหนังจอห์นวิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนนู้นคนนี้ใครคือท่านผู้ใหญ่ท่านผู้นำเนี่ย ก็งั้นๆน่ะ แต่อุปสรรคของมันจึงคือไอ้ลูกกระจอกทั้งหลายเนี่ย นี่แหละ ที่จอห์นวิกเนี่ย จนมาถึงอีฟมาคาโลใน BALLERINA ต้องต่อสู้คือลูกกระจอกทั้งหลายพอยต์ของมันคือตรงนั้น นะครับมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเห็บเนี่ยตัวจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยไม่ใช่พอยต์แต่ลูกเห็บเนี่ย อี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 ที่มันแบบกระจายไปตามพื้นตามกล่องตามซอกไม้อะไรตามบ้านไปหมดเนี่ยเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้างนั่นแหละคือพอยต์สำคัญ เรื่องนี้มีความเชื่อมโยงกับจอห์นวิกแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็เอ่อร็อกกี้มั่นใจว่าจอห์นวิกห้าเนี่ยที่เขาประกาศมาแล้วว่าเออสร้างสุดท้ายสร้างแน่ๆถึงแม้เคียนูรีฟจะบอกว่า วางมือละสุดท้ายสร้างนะฮะถ้าเขาไม่เปลี่ยนใจอีกเนี่ยร็อกกี้มั่นใจว่าเขาน่าจะเห็นภาพ ว่ามันจะสร้างภาคห้ายังไงจากจากการที่เขาสร้าง BALLERINA เนี่ยแหละ ผู้สร้างนะครับโปรดิวเซอร์ภาคนี้เนี่ยก็คือผู้กำกับจากจอห์นวิกเขาน่าจะเห็นภาพบางอย่างจึงได้เกิดเป็นจอห์นวิกห้าขึ้นมาและมั่นใจจริงๆว่าอีฟมาคาโลเนี่ยตัวละครเนี่ยที่เล่นโดยแอนนาเนี่ยไม่จบแค่นี้แน่ๆนะครับ เผลอๆไปโผล่ในจอห์นวิกห้าเอางี้ดีกว่านะครับคือตัวละครที่มีเสน่ห์ขนาดเนี้ยคืออย่างแรกเนี่ย คือเธอสวยมาก เพื่อนๆสวยมากสวยมากน่ารักมากสวยจนละสายตาได้ยากจริงนะครับแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่าเขาทำให้เราโฟกัสกับหนังกับการกระทำได้ดีมากๆด้วยทำให้เรารู้สึกว่าสวยแต่ก็ทำให้เราสามารถเพลิดเพลินกับอย่างอื่นได้ด้วยนะครับหนังค่อนข้าง จริงๆอ่ะหนังเรื่องนี้สองชั่วโมงเลยนะสองชั่วโมงกว่าๆด้วยคือ ดำเนินเรื่องได้ค่อนข้างกระชับอ่ะเพื่อนๆมันรู้สึกมันไวมากนะครับหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยไม่น่าเบื่อเลยนะครับแต่อย่างที่บอกคือ จุดจุดสังเกตของเรื่องนี้ถ้าใครมองหาความซับซ้อน มองหาความแกรนที่มีในจอห์นวิกมันไม่ใช่แบบนั้นเลย ตรงกันข้าม ยิ่งการที่ตัวละครอย่างอีฟมาคาโรเนี่ยออกตามหาคนที่สังหารพ่อของเธอ มันยิ่งออกห่างจากคอนติเนนทัลมากเท่านั้น นะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ไม่ได้มีหน่วยเหล่าเยอะนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า grand อะตัวร้ายในเรื่องนี้ เราเรากลับรู้สึกว่า เรารู้ตัวตัวเขาเรียกว่าอะไร เรารู้ชะตากรรมของเขาอะ ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย มันไม่ตื่นเต้นนะครับ ตรงเนี้ยอีกอันหนึ่งที่ที่ที่รู้สึกว่าว่ามัน drop นะครับ ก็คือมันไม่ได้ตื่นเต้นว่าตัวร้ายมันน่าเกรงขาม กลับรู้สึกว่า พลาดไปเหอะ เดี๋ยวเองตายแน่ <laughs> จะตายเมื่อไหร่ แค่นั้นเองนะครับ อีกอย่างที่ต้องชมมากๆนะครับ ก็คือ เอฟ เอ็กซ์ ทั้งหมดในเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟเฟกต์ การยิงนะครับ หรือว่าจะเป็นระบงระเบิดอะไรพวกนี้ หรือแม้แต่ฉากบางฉากที่แบบว่าเออเฮ้ยมันเป็นการดวลกันของแบบอาวุธพิเศษอ่ะ มันสวยงามมากนะครับ งานภาพคือดีมากๆด้วย อันนี้ยอมรับว่าดีนะครับ ก็คือบางอย่างเนี่ย ไม่ได้มีในจอห์นวิกนะครับ เขาไม่เคยใช้มาก่อน มาใช้ในเรื่องนี้และดัน work ด้วยนะครับ ก็คือชื่นชมไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นที่ดูดีแล้วเนี่ย ท่วงท่าการต่อสู้ที่ดีเนี่ย ก็นั่นแหละครับ เอฟเฟกต์ที่สวยมากๆ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยบางอย่าง การแบบว่าใช้มุมนั้นมุมนี้ของสถานที่เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ในการเล่นฉากแอคชั่นเนี่ยผมชอบนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่ผมว่านะ มันมันให้ความระทึกบันเทิงมากๆตรงที่ว่าถ้าเป็นจอห์นวิกเนี่ย เราจะรู้สึกว่าตอนเนี้ยหลังจากที่เขาบู๊กันมานานเนี่ย เราจะรู้ว่าอันเนี้ย cool down พักอยู่ช่วงสนทนามีบท dialogue ยาวๆอะไรแบบเนี้ย แต่เรื่องเนี้ยมันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆคือ เราคิดว่าพักแล้วนะสักพักไม่เฮ้ยต่อต่อเหรอยิงต่อเหรอผู้กำกับก็ประมาณแบบเออต่อต่อเลยแล้วก็เอ้าโอเคต่อก็ไปอะไรแบบเนี้ย คือบางช่วงเราคิดว่ามันพักแล้วเนี่ย มันไปต่อมันเลยสนุกตรงนี้นะฮะแบบว่ามันมันค่อนข้างใหม่อะไรแบบเนี้ยถ้าเปรียบเทียบนะ จอห์นวิกอ่ะจะบู๊แบบว่ายาวๆค่อนข้างยาวใช้เวลากับฉากบู๊หลายฉากยาวนะครับในภาคหนึ่งและเขาพักก็คือพักยาวเหมือนกัน แต่ BALLERINA เนี่ย คืออาจจะไม่ได้ยาวเท่าจอห์นวิกนะฉากบู๊เนี่ยถ้าไม่นับช่วงแบบ final หรือว่าไคลแม็กซ์เนี่ย บู๊ถี่กว่าเปรียบง่ายๆเหมือนจอห์นวิกประมาณแบบเรา weight training อ่ะยกน้ำหนักมาแบบและกำลังจะพักเซตต่อไปเราพักไปเลยอย่างเงี้ยเก้าสิบวิหนึ่งนาทีครึ่ง BALLERINA นี่ประมาณแบบว่าซ้อมเตะกระสอบเงี้ยซ้อมชกมวยเงี้ยแต่พักประมาณแบบสามสิบวิถึงห้าสิบวิอะไรแบบเนี้ย คือมันสนุกเหมือนกันครับผมอะดรีนาลีน แบบว่าหลั่งเหมือนกันเลยนะครับนี่คือนี่คือเสน่ห์ที่สองจักรวาลเนี่ยมีต่างและมีเหมือนอะไรแบบเนี้ยนะครับครับก็เลยถ้าสรุปตรงนี้นะครับ BALLERINA สนุกโคตรๆเป็นหนังที่แอคชั่น non-stop จริงนะครับ anadearmas เนี่ยเธอเล่นดีนะครับทั้งดราม่าทั้งแอคชั่นดีมากนะครับเป็นหนังที่เล่ากระชับแล้วก็เป็นหนังที่ ไม่เว่นเวอร์ไม่อะไรมาก ตัวละครโฟกัสแค่ว่าจะล้างแค้นและก็ล้างแค้นนะฮะและก็ล้างแค้นล้างแค้นล้างแค้นจนจบ ส่วนสิ่งที่รู้สึกว่ามัน drop คือมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจหรือหวือหวา แต่ผมกลับรู้สึกว่าถ้ายัดอะไรมากกว่านี้หนังจะไม่กระชับขนาดนี้นะฮะก็เอ่อ บอกไงดีอะ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น จุดด้อยก็ได้บางคนอาจจะเฉยๆกับมันนะครับก็อย่างที่บอกไปดูเองอะดีที่สุดนะครับก็เรื่องนี้บีฟสั้นๆอีกทีนึงนักแสดงเนี่ย ดีกันหมดเลยผมชอบ casting ในเรื่องนี้นะนักแสดงดีมากนะครับชอบมากนะครับส่วนตัวละครหลักทำได้ดีและอยากเห็น spin-off มากกว่านี้หรือจะไปแจมในจักรวาลหลักก็ได้นะครับนอกนั้นเป็นเรื่องที่สุนทรีมากๆนะครับสองชั่วโมงกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่เพลินเพลินจริงๆนะครับ BALLERINA ทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ